วันนี้นะครับเราจะมาดื่มด่ำทำบอนไซกันนะครับ ในงานเปิดตัวชมรมบอนไซโคราชนะครับ ที่ใหม่นะครับ สถานที่ตั้งก็อยู่ที่สวนอาจารย์ตั้มโคราชนั่นเองนะครับ นี่ครับโอ้โหสวนนี้อลังการงานสร้างจริงๆนะครับ นี่ครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับสองข้างทางนี้งาน มิตติ้งนะครับ ก็จะมีตอตะโกนะครับ ตะโกหญ้านี่เองนะครับ ก็ขายอยู่สองข้างทางนะครับ เต็มไปหมดนะครับ ก็ขายไปหลายต้นเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้มาต้นหนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศที่ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนนี่ก็เป็นหน้าบ้านอาจารย์ตั้มโคราชนะครับ ก็มีอาจารย์ กบนะครับ เป็นแม่งานในการลงทะเบียนนะครับ นี่ท่านรองวินัยแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์หมี ทุกท่านนะครับ ในชมรมบอนไซโคราชนะครับ นี่สวนอาจารย์ตั้มนี่สวยมากนะครับ บอนไซตั้งสวยมากนะครับกำแพงนี้ลงทุนกันไปหลักแสนเลยนะครับ หลายแสนเลยนะครับทำกำแพงเพื่อ ทำ background ของบอนไซโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ ตะโกเก่าๆแก่ๆนะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็อ่าใครจะเข้าไปแบ่งก็แบ่งได้นะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็ตั้งโชว์ไม้ฟื้นฟูไม้อ่าที่ทำกำลังทำก็มีนะครับ ราคาไม่แรงเลยนะครับ ที่ผมถามดู และที่สำคัญนะครับสวนนี้มีสวนทรายเยอะมาก จนงงนะครับว่าทางอีสานเราทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้ก็เลี้ยงสวนทรายได้สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นไม้บางส่วนนะครับ อาจารย์ตั้มก็จะมีสองโซนนะครับสองโซนโซนนี้แล้วก็โซนข้างในอีกนะครับนี่บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังรับประทานอาหารกันนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากนี่ครับ จากพี่น้องชาวโคราชนะครับ หลายๆอำเภอแล้วก็มี จาก ภาคอื่นมาด้วยนะครับ ทางกรุงเทพทางอะไรก็มาเยอะนะครับ ก็มาดื่มด่ำทำบอนไซกันนะครับ ดูอันนี้ไม้โครงสร้างก็กำลังทำนะครับ สวยมากนะครับ บรรยากาศก็โอ้อบอุ่นดีครับนี่พี่ยงพี่กุ้งพี่ป๊อปนี่ครับ แล้วก็มาจากนครปฐมก็มีนะครับ ก็กินข้าวกันอยู่นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็มาถึงก็เติมพลังกันก่อนอาหารเยอะมากนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีสายชวนชมมาเยอะเหมือนกันนะครับ ลุงอาอาจารย์ อ่าผอนะครับ แล้วก็ นี่มือขุดโคราชนี่ขุดนี่ครับ งานเปิดตัวนะครับ นี่คือป้ายชมรมบอนไซโคราชนะครับ นี่เป็นโลโก้ของชมรมบอนไซโคราชนะครับ ก็จะมีรูปบอนไซแล้วก็ย่าโม ยืนอยู่ชั้นบนนะครับ ข้างบนนี่บรรยากาศเราไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันครับ
โล่งมาก
มันนี่เอา
เดี๋ยวนี้เวลานี้เออ
พอใต้นี่หายเนี่ยอันนี้จะชัดเลย
ให้ลุงอาเอานี้ไว้
ลุงอาลุงอาจัดเลยครับ
เอาตรงนี้
มาเดี๋ยวผมถือให้
แล้วเราจะเห็นตรงนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นเซียนตั้มเซียนตั้มจะบอกว่า เลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่ง กิ่งนี้
เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อย
อ่ามีสามเล่มนะครับลุงหาจับ
นี่ครับชมรมบอนไซโคราชนะครับ
เล่มที่หนึ่งก่อนแล้วกัน
จับแจกหนังสือสมาคมบอนไซไทยนะครับ
เอาเล่มแรก ได้ครับได้ครับ
นี่ครับ
หกศูนย์ของลุงหายเอาไม่ใช่
หนังสือ
อ่าโอเค เล่มที่หนึ่งนะครับหนังสือบอนไซมูลค่าสี่ร้อยบาทจากสมาคมบอนไซไทย หมายเลข ยี่สิบเอ็ดอยู่ไหมครับยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ดโอเค
ได้ไปศึกษา รูปแบบ
อ๋อครับ
อ่าหมายเลขต่อไปนะครับที่จะได้รับหนังสือจากสมาคมบอนไซไทยมูลค่าสี่ร้อยบาทก็คือ หมายเลข ยี่สิบสามครับ
ไปพัฒนารูปทรง
โอเค
ในการขุดไม้นะครับ
ขอบคุณครับ นะครับเริ่มสุดท้าย
ใครเอ่ย
หนังสือจากสมาคมบอนไซไทยนะครับมูลค่าสี่ร้อยบาทหมายเลข ศูนย์สองครับศูนย์สอง
เอา โอ้สมาชิกใหม่โอ้
โอ้
โชคดีนะครับ
แล้วก็ครั้งต่อไปก็อัปเดตได้ตาม ไลน์เดี๋ยวใครยังไม่ได้เข้าไลน์ไหมครับ ก็เข้าไลน์ได้ใน Facebook ชมรมมอเตอร์ไซค์โคราชก็เข้าไปดูได้ครับ จะพยายามอัปเดต
ครั้งครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวจะ ปรับท่านประธานให้เอาลวดมาแจกด้วย
ครั้งนี้มาเอาหยิบอะไรมาไม่ทันเลย ที่จริงก็จะมีของมานั่นแหละครับติดภารกิจจริงๆ แต่ก็รีบมาแล้วทันคนอยู่กันเยอะแยะเลยดีใจจัง <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับโอเค
นี่ครับหลังจากถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เราก็มาเดินชมบอนไซต่อนะครับ ก็จ้องจ้องไว้นะครับ หลายต้นนะครับ ว่า ต้นไหนพอจะยกขึ้นรถได้บ้างนะครับโอ้ ก็ งานครั้งนี้ก็ ซื้อขายกันไปหลายต้นนะครับ แล้วก็ประมูลเข้าชมรม บอนไซโคราชก็หลายต้นเหมือนกันนะครับ โดยพี่ๆทาง สีดานะครับ เอาไม้มาร่วมประมูลนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณด้วยนะครับก็ไว้พบกันใหม่งานหน้านะครับ มิตติ้งชมรมบอนไซโคราช